สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเพจลองดูทุกคนนะคะ และทริปนี้เรายังอยู่ที่กาญจนบุรีพาทุกคนมากินร้านลับจ้า เป็นร้านที่ทุกคนรีวิวว่าอร่อยราคาดี มาการต้องมากินอาหารทะเลที่ร้านนี้ ไปเข้าไปข้างในร้านกัน นี่จ้ะเป็นร้านแบบนี้อยู่ติดถนนเลยทีเดียว ข้างๆ นี้เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> มีแมวด้วย เข้าไปในร้านกันจ้า Welcome drink จ้ะทุกคน
แต่
เป็นร้าน
เดี๋ยวเราไปทำ
ติดริมคลองแบบนี้
ที่บ้านก็มี
น่าจะเป็นบ่อนะไม่น่าเป็นคลอง ดีมาก
ตอนนี้มันไม่ใช่หน้ามันนะต้องเดือนพฤษภา
เขาราคาดี เดี๋ยวเราดูเมนูกัน และนี้คือน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ลุงบอกว่าจริงๆยังไม่แช่เย็นนะ เอาร้อนๆมาให้เลยจ้ะ ใจดีมาก คุณลุงเขาขึ้นชื่อเรื่องใจดีนะ ที่เนี่ย นอกจากความเด็ดอร่อยแล้ว เขายังบอกว่าเจ้าของใจดี
จะผ่าเอาเม็ดออกก่อน
นี่ อันนี้น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่จ้า
ผ่า คือแค่ออกข้าว นั่นแหละนั่นแหละเขาก็ต้มทั้งเม็ดน่ะแล้วก็
สดชื่น
เอาแต่น้ำมันนะ
คือมันออกเปรี้ยวๆ หวานๆหน่อย
ก็เคย
สดชื่นมาก กลิ่นคล้ายๆกับกระเจี๊ยบเหมือนกันนะ เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มาก และอันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านนะคะทุกคน ริมคลองแบบนี้เลย มีอาหารปลาตรงนี้ด้วย ให้อาหารปลาระหว่างรออาหารเราได้ ขวดละ10 บาท นี่ โอ้ น้องปลาเยอะมาก
มีปลาใหญ่นี่ตัวนี้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
อยากให้ทุกคนเห็น นี่ โอ้
เนี่ยดูตัวใหญ่
ปลาเยอะ โอ้ย ตัวใหญ่มากเลยอะ บึกเหรอคะ
ไม่ใช่
สวายอุ้ย
น่ะ
ดุด้วย
นี่ไงนี่ไง
โอ้ ตัวอย่างใหญ่เลย อันนี้เมนูอาหารคือเยอะมาก แต่จริงๆอะ เห็นคำล่ำลือเขาบอกว่าถามคุณลุงเอา แล้วให้คุณลุงแนะนำว่าควรทานเมนูไหน เพราะว่าเด็ด <laughs> เมนูเด็ดประจำร้านลาบปลากระพง อันนี้โอปอก็สั่งไป มีต้มยำรวมมิตร ส้มตำทับทิมทะเลก็คือน่ากินนะ นี่จ้าอีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งก็คือยำสามแหลมนะคะทุกคน จะมีไก่ มีกุ้ง แล้วก็มีปลาหมึก โป๊ะแตก สำลีแดดเดียว กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งแช่น้ำปลา และก็เมนูอีกเยอะแยะมากมาย ไม่แพงนะเนี่ยแบบ200 150 อาหารทะเลนะ ยำก็คือ 150 เนี่ย รวมมิตรดูดิปลากระพงอ่ะ380บ้าเหรอ ถูกไปนะ นี่จ้ะทุกคน เชื่อลุงเขาเหอะว่าลุงเขาไม่หลอกว่าจานเขาใหญ่จริงปลามาตัวใหญ่มาก แล้วอันนี้คือแมวร้องไห้หรือลาบปลากระพง ลาบไม่ใช่ ลาบปลากระพงนะคะทุกคน ใหญ่มากค่ะแม่ อันนี้คือยำสามแหลม
ไม่ตักมาให้
เทมากไม่ได้นะ เดี๋ยวมันหก คือบอกว่าอุ้ยอุ้ย
กุ้ง กุ้งปลาหมึกไก่
มีกุ้งปลาหมึกไก่ดูดิ จานใหญ่มากจริงๆ คือน่ากินมาก
ไม่ตัก
นะ
มาปอตัก
เดี๋ยวลองทานกันค่ะ ยำสามแหลม ปลาหมึกไก่แล้วก็กุ้ง อันนี้ปลาหมึกคือชิ้นใหญ่มากนะ แล้วจานก็ใหญ่150 บาท คุ้มนะ เอาจริง อืม
ทำกินเองก็ไม่ได้
ยำอร่อย รสชาติคือ เปรี้ยวเผ็ดเค็ม
นี่หมดแล้วเก็บนี่จานนั้น
ชัดเจนแบบกลมกล่อม ต้มยำน้ำข้น ที่ถือไม่ได้นะจ๊ะ เพราะมันจะคว่ำ ไม่ใช่ข้นนะเรา <laughs> นี่ให้เห็นแพนกล้องมา นี่จ้า โห คือแน่นๆแบบนี้เลย กุ้งมาเป็นตัวแบบนี้ คือแน่นมาก นี่นะทุกคน ดูดิ ต้มยำทะเลน้ำข้น กุ้งหอยหมึกมาหมด แล้วก็ข้นจริง
หอยเพิ่งมาส่งเมื่อเช้าครับ
รสชาติหอยเช้าสดๆเลยจ้า
หอยจัมโบ้ด้วยไซส์จัมโบ้มาส่งเมื่อเช้านี้
และอันนี้
เราทำ2 ปีแล้วครับ
กุ้ง ก็คือกุ้งเป็นกุ้ง ตัวใหญ่ ให้จัดเต็ม หัวกุ้ง กุ้ง หัวกุ้งคือกรอบมาก เคี้ยวได้กรุบ แมวร้องไห้ เมื่อกี้แม่บอกว่า คนก็จะร้องไห้ เพราะว่ารสชาติเผ็ดจัดจ้าน มาลองดู ก็คือ เผ็ด แต่เขาก็มีความแบบหวานๆเปรี้ยวๆเนาะ ไม่ได้เผ็ดโดด รสชาติคือดีอ่ะ หอมอร่อย ลาบ หอมข้าวคั่ว มันเปรี้ยวหวานนะ แล้วก็เผ็ดนิดหน่อย ร้านลับที่ไม่ควรลับอ่ะ
เมื่อไหร่จะมีเงินขอบใจนะอุตส่าห์มี
แล้วคือแบบว่า ปลาเขาทอดกรอบ เนื้อข้างในก็คือแบบ ไม่เหนียวอ่ะนุ่มอร่อย แต่ชอบอ่ะผมก็ชอบลาบมากเลยอ่ะ ลาบมันแบบเปรี้ยวหวานอ่ะมันมีความเหมือน น้ำมะขาม คือดี เดี๋ยวเรา ลองเมนูต่อไป และอันนี้ก็คือไข่เจียวกุ้ง ดูกุ้งแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยอ่ะ คือจานร้อนมากอ่ะอยากจะบอก โอ้โห นี่จ้ะ ตักไปก็คือเจอเนื้อกุ้งแบบนี้แล้วโอ้ยร้อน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  วางก่อนวางก่อน คือร้อนมาก ไข่เจียวกุ้งที่กุ้งแบบมาเป็นชิ้นอะไม่ใช่กุ้งแบบสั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 บอะแต่คือกุ้งเป็นชิ้นแบบประมาณสัก1 เซน <laughs> ได้1-2 เซนได้ คือเห็นชัดว่าเป็นกุ้งอะ ถ้าร้านที่อร่อยจริง ไข่เจียวต้องอร่อยด้วย แต่ไม่เกี่ยวหรอกจริงๆแล้ว ทุกอย่างที่สั่งมาคืออร่อยมาก
ไข่เจียวนะ ถึงไข่เจียวนะครับ
ขอเป่าก่อนเพิ่งเสิร์ฟร้อนๆเลยจ้ะ เขาแบบ ถ้าไข่เจียวฟูอ่ะ เนื้อนุ่มอ่ะแบบ ไม่ใช่ฟูกรอบอ่ะอันนี้คือฟูนุ่มแบบ เนื้อมันนุ่มมากๆแล้ว ไข่แบบ ไม่ใช่ไข่แป้งอ่ะไม่ใช่ไข่ปลอมคือไข่เน้นๆอ่ะ มากันที่เมนู ต้มยำกุ้ง คือนี่จ้ะ กุ้งไม่ใช่ต้มยำกุ้งดิต้มยำทะเล คือมาตัวใหญ่อ่ะ กุ้งตัวแน่นมาก ขอชิมน้ำซุปหน่อย ต้มยำเขารสชาติดีมากเลยอะ เขาเป็นร้านที่ทำแบบ รสชาติไม่ได้ โดด แต่ทำรสชาติกลมกล่อม และเมนูสุดท้ายก็มาถึงของเราค่ะทุกคน
ไข่เจียวนะครับ
เมนูนี้ คือจานใหญ่มาก ลุงหลอกเราเพราะว่าลุงจำผิดทีแรกบอกว่ากุ้งน่าจะได้สัก 5-6 ตัวมาเป็นจานอย่างนี้เลยจ้า ใหญ่มากนั่นก็คือกุ้งซอสมะขามนะคะ จัดหนักจัดเต็มจานใหญ่ไม่จกตา กุ้งแชบ๊วย นี่
แต่กุ้งซอสมะขามมื้อเย็นได้ครับ
ตัวใหญ่มาก
เอาใส่กรอบได้
กุ้งเด้งกุ้งเด้ง <laughs> เกือบเด้งออกโต๊ะเหมือนกันค่ะ <laughs>
ล้างมือได้ครับมีสบู่ล้างมือข้างหน้าครับสบู่หอม
มันจะได้ไม่ยุ่งยากแบบนี้ อืม
เป็นหิมะเลยนะฮะ
อืม
เนี่ยต้นไม้ที่เห็นเขียวๆนี่นะฮะเกาะเต็มไปหมดเลยครับเป็นเหมือนหิมะเลยตอนกลางคืน
อืม
เขามานอน
อืม
ตอน6 โมงเย็นครับ6 โมงเย็นก็จะมานอนตอนเช้า6 โมงเช้าเขาก็จะไป
อืม
หากินแล้วก็ตอนเย็นจะกลับมานอนที่นี่
ทอดคือกินได้ทั้งเปลือก เนื้อข้างในคือทอดได้นุ่มมากจริงๆ มันเด้งอ่ะ มันแบบปกติเวลากินที่อื่นอ่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆอ่ะ เนื้อมันจะแข็ง แม้แต่กุ้งแช่บ๊วยก็เถอะ แต่อันเนี้ยกุ้งข้างในคือมันเด้งมันนุ่มอ่ะ
นั่นแหละครับ
มันไม่มีความแข็งเลย
ความสด
แล้วเปลือกอ่ะคือกรอบกินได้เนี่ย
นั่นคือความสด
เนี่ย มันคือความสด
ใช่ครับ ถ้าไม่สดจริงไม่ได้อย่างนี้
เนี่ยไม่สดจริงไม่ได้อย่างนี้นะจ๊ะ เราต้องกินได้ทั้งตัว กุ้งตัวขนาดนี้ทุกคน อือหือ แม้แต่หอมเจียวยังอร่อย เพราะว่ามันกรอบมาก เพราะว่าที่เนี่ยคือมีแม่ครัวคนเดียว
ลาบปลาตายไปเลยใช่ไหมลาบปลาตกกระป๋องไปเลยใช่ไหมแมวร้องไห้
<laughs> หมดแล้วค่ะไม่ใช่ตกกระป๋อง
<laughs> เอาหมดแล้วเหรอ นึกว่าแมวร้องไห้ตกกระป๋องไปแล้วได้กุ้งซอสมะขาม
<laughs> แมวไปร้องในท้องแล้วค่ะตอนเนี้ย ร้องขอชีวิต
อุ้ย ไม่เอา
อืม
ทำไมอ่ะพอแล้ว
อืม
เอาแล้ว
บอกเลย
กินเถอะ
ไม่เสียใจแน่ๆ ถ้ามากินอ่ะ
ไม่รู้จะหัวหมด เก็บน้ำก่อน
ดูดิ
เกรงใจกัน
คุณลุงบอกว่า ทั้งวันอ่ะ มีเรา เป็นเจ้าบ้านคนแรก คุณลุงแทนเขาว่าเจ้าบ้าน แล้วคุณลุงอ่ะ ดูแลเจ้าบ้านอย่างดี มากๆบอกเลยณเวลาเนี้ยคือ 4:30
ตัวปานถูก
มีเราเป็นเจ้าแรก แล้วก็น่าจะเป็นเจ้าสุดท้าย ดูดิของอร่อยแบบเนี้ยไม่น่าจะมีแค่วันละเจ้านะทุกคน ควรจะมากินกันเยอะๆ แล้วใครที่อยู่กาญ อยากได้แบบปิ่นโตก็คือเหมือนข้าวกล่องอะไรเงี้ยก็สามารถสั่งได้นะคะ เหมือนจะส่งภายใน8 โมงเช้านะทุกคนสามารถโทรมาถามคุณลุงได้เลย อร่อยมาก คือกินหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยง บอกว่าหมดเกลี้ยงก็ไม่ใช่นะ เพราะว่า เยอะเหลือเกินจนต้องขอห่อกลับบ้าน คือคุณลุงอ่ะขายเก่งมากเลยนะว่าอันนู้นอันนี้อร่อยอร่อยแต่ก็อร่อยจริงๆ อย่างเดียวไม่พอ พอขายเสร็จปุ๊บ พอเราสั่งปั๊บ บอกว่าพอก่อน เพราะว่ามาจานใหญ่นะ แล้วเดี๋ยวกินไม่หมด <laughs> มีการเบรกนะ แต่ขายเก่งมาก แต่เบรกเราอะพอแค่นี้ก่อน ไม่พอค่อยเอาเพิ่ม แล้วก็แบบนั้นจริงๆ มันไม่น่าเชื่อว่าจานจะมาใหญ่ขนาดนี้แล้วเต็มจานนะไม่ได้แบบจะปุกเดียว แล้วรสชาติก็คือไม่ต้องพูดถึงเด็ดมากๆ แซ่บเวอร์ ใครมาเที่ยวกันนะคะปอปอแนะนำเลย อยากให้ทุกคนมาลองดูที่ร้านนี้ ร้านครัวช่างวุฒิระนอง ณ กาญจนบุรี เป็นร้านอาหารทะเลที่แซ่บเด็ดมากๆจริงๆ หาได้ยากมากๆนะคะ ร้านที่รสชาติแบบดีการันตีความแซ่บ
ไปดูเข็ม
แม่ๆเราไป <laughs> แล้วก็ห้องน้ำสะอาดด้วยที่สำคัญ ร้านเขาจะแบบเป็นเพิงแบบนี้นะทุกคน โล่งกว้างแบบนี้ ไม่มีห้องแอร์ มีพัดลม มาช่วงเย็น ช่วงแบบหน้าหนาวอะไรเงี้ย คืออากาศดีมาก มีให้อาหารน้องปลานะคะ แล้วก็มีแมวที่น่ารักอีกหนึ่งตัว <laughs> ที่เราเห็น สุดท้ายก็ฝากทุกคนนะคะ มาแวะเวียนทานกันได้นะคะ ใครมาเที่ยวกาญก็อยากให้มาร้านนี้ อยากให้ร้านนี้แบบอยู่กับเราไปนานๆ ขายดีๆนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนติดไลค์ <laughs> ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้ใน YouTube ที่ porporlongdo นะคะ แล้วเรามารอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าปอจะพาทุกคนไปลองดูอะไรลองดูที่ไหนนะคะ ถือว่าเป็นร้านที่ love เลย อยู่ในใจตลอดกาล และเราจะกลับมากินอีกแน่ๆ ห่างจากกรุงเทพแค่140 โลอะ และคุณลุงก็เอาถุงนี่จ้ะ อยากให้ทุกคนเห็น เตรียมถุงให้แม่เราแล้ว เพื่อที่จะตัดต้นไม้ <laughs> กลับบ้าน คือให้ทุกอย่างอะ ให้น้ำฟรีบ้างแหละ แตงโมฟรีบ้างแหละ หม่อนฟรีบ้างแหละ ต้นไม้นี่ก็คือเอาไปได้ฟรี อีกหน่อยจะยกเก้าอี้ไปแล้วนะ <laughs> ล้อเล่นเมื่อกี้บอกว่าขายกะปิ กะปิอร่อย ก็จะเอากะปิมานะให้อีก ไม่ เราต้องช่วยกันอุดหนุน เขาจะมีของดีของจังหวัดระนองเนี่ย ส่งขึ้นมาพร้อมกับอาหารทะเลแต่ละช่วง มีข้าวที่ดังในจังหวัดพัทลุง ก็คือจะเป็นช่วงๆไปนะคะ ใครมาเจอช่วงไหนก็ซื้อกลับเถอะ ถ้าลุงบอกว่าดีเราต้องเชื่อลุง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แซ่บมาก อร่อยเวอร์ นี่ค่ะทุกคนและก็เรียบร้อยเช็คบิลกันไป 5 อย่าง 1,410 บาท ราคาถูกมากนะ ลาบปลากระพง 380 ต้มยำทะเล 200 ยำสามแหลม 150 ไข่เจียวกุ้ง 80 กุ้งซอสมะขามเป็นกุ้งแช่บ๊วยครึ่งโล 550 แล้วก็ข้าว1โถ 50 บาท น้ำผลไม้คือฟรี น้ำแข็งฟรี น้ำที่เสิร์ฟเป็น welcome drink คือฟรี คือของฟรีเยอะมากอ่ะ แล้วคือรสชาติอร่อย ความสดอ่ะ มันก็เป็นประเด็นหลักของอาหารทะเลเนาะ แต่ความอร่อยอ่ะ มันเป็นสุดยอดของการที่เรามากินไง และที่สำคัญอ่ะ เรารู้สึกว่าโชคดีมากๆกับการที่เรามาลองดูแล้วเราได้เจอแบบคุณลุงคุณป้าเจ้าของที่นี่ที่เขาแบบน่ารักไม่คิดเล็กคิดน้อยทำทุกอย่างด้วยใจ แล้วก็ รู้สึกถึงความเป็นคนดีของเขาจริงๆ นอกจากการมาทานอาหารอร่อยแล้วยังแบบได้มาเจอคนดีมันเป็นพลังงานบวกให้กับชีวิตมาก ใคร ย้ำอีกครั้งมาเที่ยวกาญต้องมาที่ ครัวช่างวุฒิระนอง ณ กาญจนบุรี ไปฝากติดตามเพจคุณลุงด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้ว
ได้เยอะเลย